ในการนี้โรงเรียนพุทธธรรมวิทยาวัดทรงศิลาพระอารามหลวง ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่านเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้า ถวายภัตตาหารเพลแก่สามเณรที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก วัน ณ วัดวีระวงศาราม ตำบลนาฝาย อำเภอเมืองชัยภูมิ ในการนี้มีท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวัชรชัยโสภณ ผู้จัดการโรงเรียนพุทธธรรมวิทยาเป็นประธานเปิดโครงการปฏิบัติธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากพระครูบวรวีระวงศ์ เจ้าอาวาสวัดวีระวงศาราม ตำบลนาฝาย อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ ได้มอบสถานที่ให้จัดโครงการปฏิบัติธรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอประกาศบอกบุญกับโยมทุกๆท่าน บุญใหญ่กับทุกๆท่าน ที่โรงเรียนพุทธธรรมวิทยาวัดทรงศิลาพระอารามหลวง ทำการปฏิบัติธรรมประจำปีการศึกษา ระหว่าง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงขอบอกบุญโยมทุกๆท่านเป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่มและน้ำปานะแก่สามเณรผู้เข้าร่วมโครงการ สอบถามได้ที่เลขเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ แปด สอง อาจารย์วณิช หรือสอบถามเพิ่มเติม พระไปติกาอดุลทีตปัญโย อาจารย์สน โทร ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง แปด ผู้รับผิดชอบโครงการ